สวัสดีครับผม สวัสดีครับร้านโกสัมพีมิวสิคครับผม วันนี้แหลมเข้าแล้วนะครับผม ได้มา 40 ตัวครับผม รอบนี้ครับพร้อมปากนะครับ แหลมได้มา 40 ชุดพร้อมปากนะครับ ตรงนู้นก็ยังเหลือนะครับ ตรงนู้นก็ยังเหลืออยู่ อันนี้เป็นแหลมไว้ 44 นะครับสำหรับสายแห่สายละเอียดนะครับ ตัวนี้สำหรับสายแห่สายละเอียด เสียงจะละเอียดปลายเสียงแหลมจะซิปนะครับผม มีเข้ามาอยู่ 40 ชุดนะครับผม ไม่แพงนะครับพวกนี้ ถ้าเอาเฉพาะตูดก็ตูดละ 590 ปาก 350 นะครับ เป็นปากไลอาเล่ชนิดพิเศษนะครับ รีดเสียงนะครับ ไลอาเล่ชนิดพิเศษรีดเสียงครับผม ปาก 350 ตูด 550 นะครับ ถ้าเอายกชุดแบบนี้ เอายกชุดแบบนี้ก็ 900 พร้อมส่งครับผม เป็นปากรีดเสียงนะครับ ผมย้ำว่าเป็นปากรีดเสียงที่ให้เสียงซิปมาก ปลายเสียงแหลมไม่หายนะครับ ไม่ดีไม่กล้าเอามาการันตีให้พี่น้องใช้แน่นอนครับผม เสียงซิปดีมากครับผม บนรถแห่โกสัมพีก็ใช้รุ่นนี้นะครับ ข้างหน้า 48 ดอกครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นนะครับกำลังขึ้นแท่น 48 ดอกครับ นี่ครับผม สวยๆ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ พวกนี้มีเข้ามาแค่ 40 ดอกนะครับ ตอนนี้มีจองเข้ามาแล้ว 8 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 32 ตัวนะครับ โดยประมาณ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ 0929239754 เบอร์เดียวเท่านั้นครับผม